หลังปีใหม่เราต้องติดตามข่าวอะไรบ้างนะครับ เพราะช่วงนี้ผมเห็นแนวรับที่สำคัญของ LUNA Classic ดูแล้วทึ่ง ดูแล้วหงุดหงิดด้วย เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะ
ส่วนข้า คือ COIN New Moon
Moon ไปด้วยกันกับช่อง Coin New Moon นะครับ วันนี้เรามาติดตามเรื่องเกี่ยวกับ Luna Classic หรือ Terra ด้วยกันนะครับ เนื่องจาก Luna หรือ Terra ตอนนี้ก็กำลังที่จะมีข่าวใหญ่นะครับในช่วงหลังปีใหม่ ซึ่งมันจะมีอยู่ประมาณสองเฟสนะครับ หรือสองครั้งใหญ่ๆนะครับ นั่นก็คือช่วง คิว หนึ่ง น่าจะช่วงประมาณเดือนมีนาคมกับหลังจากปีใหม่คือเดือนมกราคม น่าจะมีการขึ้นรอบใหญ่ๆนะครับ สักหนึ่งรอบ ซึ่งเราก็ไม่รู้นะครับว่าราคาจะไปเท่าไหร่นะครับ แต่ถ้าเกิดข่าวนี้ออกมาก็น่าสนใจมากนะครับ เอาเรามาแบ่งทั้งสองช่วงกันก่อนดีกว่านะครับ มาช่วงแรกนะครับ นั่นก็คือช่วงของหลังปีใหม่นะครับ ตอนนี้มีข่าวอะไรบ้างนะครับ ก็คือของ Coinbase นะครับ Coinbase จะมีการรับหรือ list เหรียญ Luna Classic หรือไม่นะครับ ซึ่งตอนนี้ผมก็บอกนะว่าข่าวของ Coinbase เนี่ยมันเป็นความจริงที่มีการซื้อ Luna Classic แต่ก็ไม่ได้มีการยืนยันอะไรนะครับ ว่าหลังปีใหม่จะมีข่าวของ Coinbase หรือเปล่า เพราะว่ายังมีคดีความของ เอฟ ที เอ็กซ์ ยังไม่ได้เคลียร์นะครับ แล้วก็เรื่องศาลเนี่ยยังยังไม่ไต่สวนหรือตัดสินเรื่องเกี่ยวกับคดีของ Luna Classic นะครับ ว่ามันมีมูลยังไงบ้างนะครับ ดังนั้นผมเชื่อว่า Coinbase เนี่ยอาจจะต้องใช้ระยะเวลาสักพักหนึ่งนะครับ น่าจะหลังเดือนพฤษภาที่อัตราดอกเบี้ยเริ่มลดลงแล้วนะครับ ข่าวที่สองคือ สองจุดห้า ล้านล้าน Luna Classic นะครับ จะเป็นข่าวพร้อมกับการ repeg นะครับ เพราะว่าก็มีหลาย gossip ออกมาหลายข่าวออกมานะครับ รวมถึงมีคนพูดหลายคนด้วยนะครับ เกี่ยวกับ Luna Classic เนี่ย จะมีการ repeg นะครับ คือมีการกำหนด repeg นะครับ ซึ่งตรงนี้ไม่รู้ว่าข่าวจริงหรือเปล่า คือการ repeg จะอยู่ที่ราคา ศูนย์จุดหนึ่ง ยู เอส ที ซี นะครับ แล้วก็ Luna Classic จะเกิดการ repeg จริงๆ เพราะตอนนี้ Luna Classic ให้ขึ้นยังไงนะครับ Luna Classic ขึ้นเยอะๆนะ ยู เอส ที ซี ขึ้นให้ตายยังไงก็ประมาณ สองพันหนึ่ง สองพันสอง สองพันสาม สองพันสี่ มันควรจะขึ้นได้มากกว่านี้นะครับ ถ้าเกิดเทียบกับ Luna Classic มันขึ้นไม่ได้มาก แปลว่ามันโดนกดเนื่องจากอะไรสักอย่างหนึ่ง และถ้าเกิดเกิดการ repeg เกิดขึ้นนะครับ เราก็อาจจะได้เห็นข่าวดีในหลายๆเรื่องเหมือนกันนะครับ และผมก็เชื่อว่าราคาของ Luna Classic เนี่ยก็หลังปีใหม่เนี่ย ถ้ากรณีที่มันเกิดการ repeg เกิดขึ้นนะครับ สิ่งหนึ่งที่จะต้องทำคือ สองจุดห้า ล้านล้าน Luna Classic จะถูกเผานะครับ ฉะนั้นข่าวนี้จะทำให้ราคาโดดอย่างน้อยศูนย์หายหนึ่งตัวหรือสองตัวได้เลยนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ที่เขากล่าวกันเอาไว้นะครับ รวมถึงการ repeg ด้วยนะครับ ที่จะเป็นข่าวดีว่า จะกำหนดการ repeg เมื่อไหร่นะครับ เพราะว่าการ repeg ทาง Terraform Lab ที่นำเสนอไว้ตั้งแต่เดือนพฤศจิกาหรือเดือนธันวาคม โดนปัดตกไปแล้วนะครับ ฉะนั้นแต่จะต้องมีการ กำหนดอีกรอบนะครับ ฉะนั้นเราก็ต้องรอนะครับว่าข่าวนี้จะจริงหรือเปล่านะครับ ถ้าข่าวนี้มาจริงเผาก็มาจริง อาจจะทำให้เกิดการเผาทั้งสองเหรียญเลย คือ ยู เอส ที ซี กับ Luna Classic นะครับ คือ ยู เอส ที ซี ก็มีการเผา Luna Classic ก็มีการเผานะครับ ที่ สองจุดห้า ล้านล้านนะครับ ก็จะทำให้ราคาของ Luna Classic ไป ยู เอส ที ซี ไป เพื่อจะพร้อมในการ repeg เพราะตอนนี้อุปทานเยอะเกินไปนะครับ ก็เห็นตอนนี้แล้วนะครับ ก็เรื่องของการ repeg เราก็อุ่นใจไประดับหนึ่งแล้วนะครับ น่าจะช่วงหลังปีใหม่นะ ถ้าเกิดไม่ผิดพลาดอะไร ถ้าเกิดมันมีการเลื่อนก็น่าจะอยู่ในช่วง คิว หนึ่ง คิว สอง เนี่ยแหละนะครับ แผนเนี่ยน่าจะมีการนำเสนอ และหลังจากนั้นนะครับ คือในช่วงปลาย คิว หนึ่ง คือปี สองพันยี่สิบสาม ประมาณเดือนมีนาคม นะครับ สิ่งที่จะเกิดขึ้น อย่างแรกนะครับ อันนี้คือชัวร์แล้ว คือเรื่องของ เด็กซ์ นะครับ จะเปิดในไตรมาสที่หนึ่ง คิว หนึ่ง ของปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ คนนี้ที่เป็นคนประชาสัมพันธ์คือคุณ Rex Horizon นะครับ อ่า หรือว่าสมาชิกอาวุโสของกลุ่ม Terra สี่ Vista นะครับ ก็ยืนยันว่าจะมีการพัฒนา พวกนี้นะครับ เกี่ยวกับตัวของบล็อกเชนของ Cosmos ด้วยนะครับ เขาบอกว่าจะเทียบสัญญาณอัจฉริยะร้อยกว่ารายการนะครับ และจะทำให้แพลตฟอร์มต่างๆกับสัญญาณของบล็อกเชนที่สร้างไว้บน Cosmos มันสามารถเชื่อมกันได้นะครับ อันนี้เขาก็จะเป็นแพลตฟอร์มสัญญาณอัจฉริยะอย่าง Cosmos Cosworm Cosworth นะครับ ผมเอาสะกดไม่ถูกนะ แล้วก็เวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งหก และ หนึ่งจุดศูนย์ ศูนย์ นะครับ ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น เด็กซ์ ที่เปิดช่องทาง Inter-Blockchain Communication ไอ บี ซี ที่จะเกิดขึ้น เมื่อ สอง สัปดาห์ที่แล้วที่มีการเปิด ไอ บี ซี เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ฉะนั้นในช่วงนี้ก็ต้องติดตามข่าวนี้นะครับ ก็คิด คิดว่าข่าวนี้ น่าจะประจวบเหมาะกับ Binance ด้วยนะครับ เพราะตัว เด็กซ์ เนี่ยจะเป็นตัวช่วยทำให้การเผา Luna Classic มันมีความเสถียรมากขึ้น มันมีความเป็น Decentralized มากขึ้นนะครับ รวมถึง Binance ก็จะมีการเผานะครับ เขาจะย้าย การบอกของเขาอีกทีว่าเขาจะเผา Luna Classic เท่าไหร่ ตอนเดือนมีนาคมพอดี ข่าวนี้ประกบคู่กันนะครับ ดังนั้นเราก็จะได้เห็นนะครับว่าปีนี้อาจจะมีการขึ้นใหญ่ๆเนี่ย อาจจะพฤษภาก็ได้นะครับ หรืออาจจะเป็นช่วงเดือน มกราก็ได้นะครับ แต่มกราขอสักครั้งหนึ่งนะนะครับ ไม่ต้องอาจจะไม่ต้องหรูอะไรเยอะแยะมากมาย แต่อาจจะ ให้ขึ้น พอหอมปากหอมคอสักหน่อยนะครับ อาจจะไม่ได้ขึ้นแบบ all time high อะไรก็ได้ แต่มีช่องไฟให้เล่นสักหน่อยนะครับ จะได้เล่นสั้นกันได้ โอเค โดยข้อมูลมีอยู่ประมาณนี้นะครับ แล้วก็ฝากทุกท่านที่จะติดตามด้วยกันนะ แล้วเราก็หวังว่า LUNA Classic จะ go to the moon อย่าลืม ศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง กดปุ่มติดตามนะครับ เราก็มีกลุ่ม Luna เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ และสำหรับวันนี้ผมก็หวังว่า Luna หรือ Terra จะ go to the moon ไปด้วยกัน และพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกัน กับช่อง Coin New Moon สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมมาแนะนำกระดาน Gate dot io นะครับ พอดี อ่า กระดาน Gate dot io ก็เป็นสปอนเซอร์ของผมนะครับ ก็เผอิญว่าเรามีกลุ่มนะครับ เกี่ยวกับ Gate dot io อยู่นะครับ ในการติดตามเขาเรียกว่าเหรียญต้นน้ำต่างๆนะครับ รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ปรากฏบนกระดานเนี่ยเห็นไหมครับ นะครับ มันก็จะมี มีอ่า มีข่าวข่าวนะครับ มีกิจกรรมพิเศษที่จะรับ AirDrop หรือรับรางวัลอะไรของ Gate dot io เขานะครับ รวมถึงมีการเล่น สัญญาการซื้อขายล่วงหน้าพวกฟิวเจอร์ด้วยนะครับ Margin อะไรพวกนี้นะครับ การกู้ยืมพวกนี้ หรือว่ามี แอปพลิเคชัน หรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวอื่นๆอีกนะครับ ก็ เราจะไปแนะนำในกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปค้นหาได้นะครับ เพื่อจะติดตามเหรียญต้นน้ำด้วยกันนะครับ พอดีเรามีลิงก์เกี่ยวกับเหรียญต้นน้ำอยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยว่าเหรียญต้นน้ำตัวไหนที่จะเข้านะครับ เพื่อจะได้ซื้อจากกระดานอื่นก่อนนะครับ แล้วก็พอเหรียญราคาพุ่งไปเราก็สามารถเทขายในระยะสั้นได้นะครับ ข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ